ก็ขอกราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกๆคนนะคะ แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนเลยนะคะ ที่ได้เข้ามาดูคลิปเราในวันนี้ วันนี้ เราก็จะมาจัด ไอ ดี ไปเล่นนะคะ ทุกคนเพราะว่าตอนนี้เราบ่มี ไอ ดี เล่นละเด้อ คือได้แบ่งปันให้ น้องๆไปแล้วนะคะทุกคน วันนี้ เออเอ้ยแต่ทุกคนดูดูประกาศนะ วันนี้เขามีโค้ดมาด้วยนะคะทุกคนแต่ไม่รู้ว่าหมดยังแต่ว่าพี่ไม่ได้เข้ามาดูก่อนพี่ก็เลยไม่ได้มาลองใส่นะคะ แต่ว่า พี่เนี่ย ได้ทำการเติมเครดิตมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เติมมา เจ็ดสิบเก้า บูทนะคะ แต่ว่าโค้ดตรงเนี้ยน้องๆคนไหนที่ที่อยากลองใส่ก็ลองเอาไปใส่ดูได้นะคะทุกคน วันนี้พี่ก็ จะมาจัด ไอ ดี ระดับแรนะคะทุกคนนี่เลย ตัวนี้ นี่นะ ไอ ดี ระดับระดับแรแต่ว่าตัวนี้มันขึ้นว่าไม่พร้อมจำหน่ายน่าจะ น่าจะของหมดหรือเปล่าแล้วเขายังไม่ได้เติมนะคะทุกคน อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาจิ้มเลยทุกคน ปึ๊บ กดยืนยันกดโอเค อ่า เด้งมาหน้านี้นะคะทุกคนก็ ก็คือจะเป็น ข้อมูลของรหัสนั้นๆนะคะก็คือข้อมูลการเข้าแหละทุกคน และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะทุกคนเอาเป็นว่าเราไปเจอกันที่หน้าตัวเกมดีกว่า ก็โอเคนะคะทุกคนตอนนี้ก็ได้เข้ามาที่หน้าตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน นี่เลยเราจัดเป็น ไอ ดี ระดับแรนะคะทุกคนเราก็ได้มาในส่วนของ เสื้อเอ่อ เสื้ออะไรวะเสื้อรีวายหรือเปล่าทุกคน ของไอเนี่ย จำชื่อไม่ได้แล้วแต่ว่าเคยดูนะคะทุกคน แล้วก็เป็นในส่วนของกางเกงนอนอีกแล้วทุกคนเดี๋ยวนี้กางเกงนอน มาบ่อยมากกางเกงนอนนะคะแล้วก็ หมัดนี่หมัดงูนะคะทุกคน หมัดงู หัวค้างคาวหัวค้างคาวที่เพิ่งกลับมาไม่ใช่เพิ่งกลับมาดิเพิ่งเอามานะคะทุกคนแล้วก็ เป็นในส่วนของ ตาฟ้าแล้วก็เอ่อ หน้ากากไฟนะคะส่วนรองเท้าก็เป็นรองเท้าที่ เป็นรองเท้าของตู้ อีโว นะคะทุกคนและในส่วนของท่าทางนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลย นี่เลย ในส่วนของท่าทางก็จะมีประมาณนี้นะคะทุกคนก็ปืนเจ็ดมีอยู่ นี่เลยทุกคนแถบเนี้ยปืนเจ็ดมีอยู่ห้ากระบอกนะคะทุกคน ท่าแรกก็เป็นท่าเอ่อ ท่า Woodpecker หรือเปล่าทุกคน Woodpecker นี่ เป็นไง เท่เอาเรื่องไหมทุกคนต่อมานะคะเป็นในส่วนของ ปืนฟาร์มาสนะคะทุกคนนี่เลยโอ้ยทุกคนดีนะมี skin ปืนฟาร์มาสเพราะว่าช่วงนี้พี่เล่นฟาร์มาสบ่อยมากเพราะว่า แรงมากนะคะทุกคน ต่อมานะคะเป็นในส่วนของ ซองยาวอัพแปดนะคะทุกคนนี่เป็นไง โอ้โห อย่างเท่อะทุกคนดูดิ ต่อมานะคะก็ นี่ เอ็ม พี สี่สิบ หรือเปล่าทุกคน นี่เป็นไง หมัดงู ปืนก็งูนะคะทุกคน คิดดูดิ เท่ เท่สัส ต่อมานะคะทุกคนเป็นปืน เอ เค นี่เป็นไง นี่เลย เป็นในส่วนของปืน เอ เค นะคะทุกคน แล้วก็ในส่วนของท่าทางอื่นก็จะมีประมาณนี้นะคะทุกคน อันนี้เป็นท่า เห็นเขาบอกว่าเป็นท่าของ เอ่อ กิจกรรมล่าสุดเลยนะคะทุกคน ก็คือพูดถังซานนะคะทุกคนนี่เลย สามารถยืนได้แบบนี้เลยทุกคนดูดิ เออ นี่ไง ต่อมานะคะ ถ้ากินบะหมี่สายตูด โอ้โห ต่อมาท่าไก่นะคะทุกคน เป็นไง เป็นไง ดูเดดูเด เออ เอาดิวะ เต้นไก่ดิวะ และในส่วนของท่าแปลงร่างนะคะ เป็นท่าแปลงร่าง นารูโตะนะคะทุกคน นี่แหละ เป็นไง ให้เอาเรื่องไหมทุกคน เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปให้พี่ด้วย และส่วนน้องๆคนไหนนะคะ ที่อยากจะสานต่อรหัสพี่อีกนี่ก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกพี่หน่อยนะคะ ทุกคน เพราะว่าช่วงนี้พี่ก็เปลี่ยนไปเรื่อยอะทุกคน พี่เป็นคนเบื่อง่ายนะคะ ทุกคน แล้วพี่ก็อยากจะแบ่งปันให้น้องๆได้เล่นด้วยนะคะ ทุกคน เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคน บ๊ายบาย
バイバイ。